ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆถามเข้ามาครับว่า รถผมโนวาสี่เกียร์ก็เป็นเครื่องตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ อ่าผมได้ทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์มานะครับอ่า เป็น เจ ดี คลัตช์กับชุดคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆที่อ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับรถมีอาการกินรอบเครื่องสูงนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่า ใช้รอบเครื่องสูงรถถึงจะออกตัวได้นะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่ง อ่ะก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า ก่อนหน้านี้รถผม อ่ามีอาการสปริงคลัตช์ขาดนะครับ อ่าสาเหตุที่สปริงคลัตช์ขาดนะครับเพื่อนๆ นะครับสาเหตุที่สปริงคลัตช์ขาดก็อ่าง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้มีอะไรยากนะครับสำหรับ ประเด็นของ คำว่าสปริงคลัตช์ขาดอันเนื่องมาจากนะครับเพื่อนๆดูช่องว่างนะครับ ดูช่องว่างระหว่างคลัตช์กับเสื้อคลัตช์นะครับ ในขณะที่รถของเราทำงานไปนะครับคลัตช์มันก็อ่าเหวี่ยงออกมามาเสียดสีกันกับชามคลัตช์เพื่อที่จะขับชามคลัตช์นะครับ เพราะว่าชุดคลัตช์มันยึดติดกันกับเพลาข้อเหวี่ยงทีนี้อาศัยเวลาเพลาข้อเหวี่ยงหมุนเร็วหมุนแรงนะครับ มันก็จะเหวี่ยง เหวี่ยงให้คลัตช์กลางตัวออกมา เพื่อที่จะมายึดติดกันกับชุดชามคลัตช์ก้อนนะครับ พออ่าคลัตช์ เหวี่ยงออกมามาล็อกกันกับชามชามคลัตช์นะครับเพื่อนๆมันก็จะหมุนไปพร้อมกันกับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อรถผ่านการใช้งานมานานนะครับ หลายปีนะครับ อ่าคลัตช์นะครับ มันก็ต้องมีการสึกหรอลงไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ พอคลัตช์สึกหรอลงไปบ้างนะครับ เจ ดี คลัตช์สึกหรอลงไปบ้างนะครับ ช่องว่างมันห่างนะครับ พอช่องว่างมันห่างเยอะเวลาคลัตช์มันกางตัวออกนะครับ เวลาคลัตช์มันกางตัวออกสปริงคลัตช์นะครับสปริงคลัตช์มันก็จะ อ่า ยืดออกยาวนะครับ พอยืดยาวนะครับ พอยืดออกเกินค่ามาตรฐานนะครับ มันก็เกิดเป็นอาการอ่าสปริงคลัตช์ขาดทีนี้ นะครับ หลังจากที่สปริงคลัตช์ขาดนะครับ ในช่วงที่สปริงคลัตช์ขาดนะครับเพื่อนๆ อ่าช่วงที่สปริงคลัตช์มันขาดนะครับ แค่รอบเดินเบานะครับเพื่อนๆคลัตช์มันก็จะเหวี่ยงออกมาแล้วเหวี่ยงออกมามาล็อกกันกับชามคลัตช์นะครับเพื่อนๆบิดคันเร่งเบาๆมันก็เหวี่ยงออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า อ่าสปริงคลัตช์ตอนที่สปริงคลัตช์ขาดนะครับสปริงคลัตช์ขาดสปริงคลัตช์ล้า อ่ามันก็จะออกตัวได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวมาหน่วงมาหน่วงแรงเหวี่ยงของก้อนคลัตช์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่า เนี่ยนะครับจริงๆแล้วสปริงคลัตช์มันก็มีอยู่อ่าอย่างนี้ นะครับกับรถทุกรุ่นนะครับที่เป็นคลัตช์ก้อนคลัตช์กำลังนะครับเพื่อนๆนะครับในช่วงจังหวะที่สปริงขาดนะครับในช่วงจังหวะที่สปริงขาด นะครับมันไม่มีมันไม่มีตัวมาดึงหรือว่ามาหน่วงชุดคลัตช์ก้อนนะครับมันก็เลยทำให้คลัตช์ก้อนมันเบี่ยงตัวออกไปได้เร็วนะครับ อ่า ในช่วงที่ อ่าสปริงขาดนะครับ มันก็เลยทำให้รถของเรานะครับอ่าออกตัวได้เร็วนะครับในช่วงรอบอ่ารอบเครื่องที่ต่ำๆนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็บอกว่า หลังจากที่ อ่า สปริงคลัตช์ขาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับสปริงไอไอเจ้าสปริงคลัตช์ตรงนี้ก็มาล็อกกันกับชามคลัตช์นะครับทำให้ เกิดเป็นอาการอ่าเข้าเกียร์แล้วรถกระโดดดับนะครับเพื่อนๆ ดับพอมีอาการรถอ่าเข้าเกียร์แล้วกระโดดดับอันเนื่องมาจากคลัตช์ ครับชุดคลัตช์ก้อนกับชุดชามคลัตช์นะครับล็อกติดกันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเศษสปริงมันมาล็อกกันไง นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนมานะครับหลังจากที่เพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนชุดอ่า ชุดคลัตช์ก้อนชุด เจ ดี คลัตช์มานะครับทีนี้ หลังจากที่เพื่อนๆไปเปลี่ยนมาแล้วก็บอกว่า อ่ามันกินรอบเครื่องสูงนะครับเพื่อนๆก็คือใช้รอบเครื่องสูงกว่าที่รถจะออกตัวได้นะครับเพื่อนๆมันเกิดจากอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนก็คงเหมือนเดิมก็ให้เพื่อนๆมาเช็คตรงนี้นะครับว่า ไอชุดคลัตช์ที่เราซื้อมานะครับมันมีช่องว่างระยะห่างแบบนี้ไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่องว่างมันมีระยะห่างเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับเห็นไหมจังหวะที่มันเหวี่ยงขึ้นมาเบียดกันเอ่อเบี่ยงขึ้นมาเบียดกันกับชุดชามคลัตช์ จังหวะนี้มันจะมันจะห่างเห็นไหมฝั่งหนึ่งมันจะชิดฝั่งหนึ่งมันจะห่างถ้ามันห่างเยอะแหละปัญหาเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่า อ่าคลัตช์บางรุ่นนะครับคลัตช์บางรุ่นบางตัวนะครับ ทำองศาทำองศาอ่าองศาหมุดเนี่ยองศาหมุดมัน อ่ายังไงล่ะ องศาหมุดนะครับมัน มันขยับเข้าไปข้างในนะครับพอขยับเข้าไปข้างในนิดนึงมันทำให้คลัตช์มันถอยเข้าไปนะครับคลัตช์มันถอยเข้าไป นะครับพอคลัตช์มันถอยเข้าไปทีนี้ เวลาอ่าเวลาเราประกอบเข้าไปคลัตช์มันก็จะมีระยะห่างพอ บางทีคลัตช์นอกจากคลัตช์มีระยะห่างแล้วนะครับเพื่อนคลัตช์มัน อ่า มันชิดอยู่ฝั่งเดียวเห็นไหม มันชิดอยู่ฝั่งเดียวเวลามันเหวี่ยงขึ้นไปนะเวลามันเหวี่ยงขึ้นไปมันก็จะไป มันก็จะเกาะทำงานอยู่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆทีนี้มันต้องใช้รอบเครื่องสูงๆคลัตช์มันถึงจะจับตัวเต็มที่ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับเพราะว่า คลัตช์ทำมาบางหรือว่าคลัตช์วางองศามาผิดเพี้ยนนะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าของเทียมองศามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปเยอะนะครับความหนาของผ้าคลัตช์โครงสร้างของผ้าคลัตช์มันเอียงไปคนละองศานะครับมันก็เลยทำให้ อ่าคลัตช์มันจับหน้าอ่าจับนิดเดียวนะครับคลัตช์มันจับนิดเดียวก็นี่นะครับ อ่าสมมุติว่า ฝั่งนี้นะครับเนี่ย บางทีมันจับอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อนๆบางทีคลัตช์มันเบี่ยงขึ้นมาแล้วมันมาจับอยู่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งมันไม่มีรอยสัมผัสเลยนะครับกับชุดชามคลัตช์นะครับไม่มีรอยสัมผัสเลยมันสัมผัสอยู่ครึ่งเดียวนะครับ พอมันสัมผัสครึ่งเดียว นะครับมันก็มีผลนั่นแหละนะครับว่ากลายเป็นอาการคลัตช์ลื่นด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสปริงแข็ง บวกคลัตช์จับไม่เต็มหน้านะครับเพื่อนๆมันก็มีอาการคลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆทีนี้ นะครับ เจ ดี คลัตช์ที่เราเปลี่ยนเนี่ย เจ ดี คลัตช์ที่เราเปลี่ยนนะครับความหนาของ เจ ดี คลัตช์เราก็ไม่รู้อีกเลยว่า เจ ดี คลัตช์มันหนาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เจ ดี คลัตช์นะครับบางทีมันอาจจะทำมาโตกว่าค่ามาตรฐานนะครับรูข้างในมันอาจจะใหญ่กว่านะครับเพื่อนๆรูข้างในมันอาจจะใหญ่กว่า ชามคลัตช์ใหญ่มาบวกกันกับ ชุดคลัตช์ที่บางที่เล็กนะครับเพื่อนๆมาบวกกันกับ สปริงคลัตช์ที่แข็งนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละนะครับตัวดีตัวปัญหาเลย นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องใช้รอบเครื่องที่สูง นะครับเราต้องใช้รอบเครื่องที่สูงกว่าอ่า แรงเหวี่ยงจะเอาอ่าแรงเหวี่ยงของเครื่องยนต์จะเอาชนะ อ่าแรงดึงของสปริงได้นะครับกว่าที่คลัตช์จะจับตัวนะครับเพื่อนๆมันก็มีผลมาจากชุดคลัตช์เทียมนี่แหละนะครับปัญหาส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นบางยี่ห้อ นะครับเพื่อนๆบางยี่ห้อเขาก็ดีดีนะครับบางยี่ห้อก็ก็ทำมาหนาหนากว่าปกตินะครับ อันนี้เราก็ต้องเลือกยี่ห้อในการใช้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆบอกว่าใช้รอบเครื่องใช้รอบเครื่องที่สูงกว่าปกตินะครับ อ่ามันก็มีปัญหามาจากชุดนี้แหละนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในการที่ เพื่อนๆนะครับอยากให้รถมันออกตัวได้เร็ว นะครับ การที่เพื่อนๆอยากให้รถมันออกตัวได้เร็ว กินกำลังเครื่องน้อยแล้วก็มีผลเกี่ยวกับการประประประหยัดน้ำมันนะครับก็ให้เพื่อนๆเอา ไขควงนะครับไขควงแบนเรานี่แหละนะครับเสียบลงไปแล้วก็ตบ ตบลงไปนะครับตบลงไปสักสองจุดนะครับเพื่อนๆพอตบลงไปสปริงมันจะยืด นะครับ พอสปริงยืดค่าความแข็งของสปริงมันจะลดลงค่าความแข็งของสปริงมันจะลดลงย้ำเลยนะครับเพื่อนใช้ไขควงตบเข้าไปสองทีนะครับสปริงมันก็จะยืดออกนะครับเพื่อนๆนะครับทำทำเลยนะครับทั้ง ทั้งสามตัวเลยนะครับเอาไขควงเพื่อนๆจะจิ้มจิ้มตรงกลางครั้งเดียวก็ได้หรือว่าจะจะเอาอ่าจะ ก็ไขควงจิ้มตรงนี้แล้วก็ตบแล้วก็มาจิ้มตรงนี้อีกแล้วก็ตบลงไปนะครับเพื่อให้มันยืดออกทำสองจุดก็ได้นะครับต่อสปริงหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ กรณีนี้ เทคนิคนี้ให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้กับเครื่องตัดหญ้าด้วย นะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าจังหวะที่เราเร่งเร่งเครื่องที่จะตัดหญ้า นะครับเราจะยกคันเร่งแล้วก็เร่งยกคันเร่งแล้วก็เร่งอยู่เป็นประจำนะครับ อ่าถ้าอยากให้อ่ารอบมันเร็วขึ้นนะครับรอบของ รอบของใบมีดตัดหญ้านะครับ มันเร็วขึ้น เราก็ต้องสับสปริงตัวนี้เพื่อให้เวลาเราเร่งเครื่องคลัตช์มันจะได้กางเร็วขึ้นนะครับ พอคลัตช์มันกางเร็วขึ้น มันล็อกตัวจับตัวแน่นนะครับ จับตัวแน่นเร็ว เราก็ไม่ต้องไปใช้รอบเครื่องที่สูง ในเมื่อเราไม่ได้ใช้รอบเครื่องสูงนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันมันก็ต้องลดลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆมันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถามว่าเวลาเราสกัดสับเข้าไปมันมีข้อเสียไหม มันก็มีข้อเสียนะครับ มันจะ engine นะครับ เวลาเรายกคันเร่งถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาเราจะเบรกเครื่องนะครับ อ่า เวลาเรายกคันเร่งแทนที่คลัตช์นะครับ มันจะเบรกเครื่องอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสปริงอ่อนนะครับ ถ้าสปริงคลัตช์มันอ่อนนะครับ มันจะ engine นะครับ มันจะเกิดการ engine หรือว่าเบรกเครื่องที่ยาวนานกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะนะครับ เพราะว่าความอ่อนความแข็งของสปริงมันมีผลต่อการ engine brake ของเครื่องยนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าสปริงอ่อนมันจะ engine brake นานขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าจังหวะที่เพื่อนๆยกคันเร่งนะครับ คลัตช์มันก็ยังไม่ตัดกำลังนะครับ รถเราจะอื้อไปสักพักหนึ่งนะครับ กว่าที่รถมันจะตัดกำลังนะครับเพื่อนๆนะครับก่อนที่รถมันจะไหลนะครับ อันนี้ก็คือผลเสียที่จะตามมานะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็ให้ไปทำการแก้ไขตามที่ได้แนะนำไปนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ